วันนี้ลูกค้าจะเข้ามาดัดยกโคนนะครับ อันนี้คือผมเดิมก่อนสระ ของลูกค้าจะมีปัญหาโคนผมแบนนะครับ เป็นผมเส้นเล็กแล้วก็โคนผมไม่ยกตัว ค่อนข้างรีบแบน เดี๋ยวเราจะทำการดัดยกโคนเพื่อให้ผมดูหนาขึ้น วิธีการยกโคนจะมีอยู่สองแบบนะครับ มียกด้วยร้อนกับเย็น ถ้าใช้แกนนี้เรียกว่ายกด้วยความร้อน แต่ถ้าใช้แกนแบบนี้ เรียกว่ายกแบบไม่ใช้ความร้อนนะครับ ก็คือดัดเย็น ทีนี้เราจะเลือกยังไงว่า ผมแบบไหนเราจะยกโคนด้วยแบบเย็นหรือแบบร้อน ก็ดูที่ผมของลูกค้าก่อน ถ้าลูกค้าเป็นคนผมเรียบตรงอยู่แล้ว อย่างเงี้ย คือยกโคนด้วยวิธีดัดเย็นได้เลย ก็คือใช้แกนแบบนี้ ไม่ต้องมีการยืด อย่างเช่นลูกค้าท่านเนี้ย ถ้าจะเข้ามาดัดปลายอย่างเดียว อ่ะ เราดัดปลายตรงนี้ ตรงโคนผมแล้วก็ยกโคนด้วยวิธีการยกโคนแบบเย็นนะครับ ทีนี้ถ้าลูกค้า ผมฟูผมอยากโศกต้องยืดโคนแล้วก็ดัดปลาย อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้วิธีการยกโคนด้วยเครื่องตัวนี้ ก็จะเป็นยกโคนด้วยความร้อน อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นเราจะลงน้ำยาตัวนี้นะครับ เอ ที เอส Real Free Perm ตัวนี้เป็นน้ำยาดัดเย็น แล้วก็สามารถดัดร้อนได้ด้วย แต่วันนี้เราจะเอามาใช้กับวิธีการยกโคนแบบไม่ใช้ความร้อน ข้อดีของการยกโคนแบบไม่ใช้ความร้อนก็คือเราสามารถทาน้ำยาชิดโคนแล้วก็วางแกนชิดโคนได้เลย นี่เข้ามาใกล้ๆ อย่างเงี้ยครับ เราวางแกนเข้าไปแบบนี้ โคนผมมันจะยกตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลย แต่ถ้าเป็นการยกด้วยความร้อน ตัวนี้มันจะ อ่ะ เราจะเสียบไฟแล้วก็ มันจะมีความร้อนออกมา ทีเนี้ย พอเรายกโคนแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเปิดปะ ไม่ได้เปิด <laughs> พี่กาไม่ต้องกลัวนะ ไม่ได้เปิดไฟ เราไม่สามารถที่จะวางแกนลงไปบนหนังศีรษะลูกค้าได้ เราก็ต้องยกออกมานิดนึง เนี่ยมันก็จะมี มีช่วงว่าง เท่าที่ผมทำมานะ ผมรู้สึกว่ายกด้วย แบบไม่ใช้ความร้อนอ่ะ มันขึ้นสวยและขึ้นเป็นธรรมชาติกว่าตัวนี้ แต่ถ้า ลูกค้าเป็นคนผมฟูผมอยากโศกแล้วเราต้องยืดโคนดัดปลายอ่ะ ยังไงมันก็ต้องใช้ตัวนี้ครับ ถ้าเรามาใช้อันนี้อีกอ่ะ มันจะเป็นการทำงานซ้ำซ้อน ก็คือถ้ายืดโคนดัดปลายยกโคนด้วย เราลงน้ำยายืดตั้งแต่โคนจรดปลายได้เลย โคนก็ยกด้วยตัวนี้ ตรงกลางก็หนีบด้วยเครื่องหนีบตรง แล้วก็ตรงปลายก็ม้วนแกนดัด มันงานมันก็จะได้เป็นร้อนทั้งหมด ไม่ต้องสลับ อ่าร้อนแล้วก็มาเย็นนะครับ ปิดก่อน เราจะป้ายน้ำยาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่แกนทีหลัง นี้หลายๆคนอาจจะเห็นวิธียกโคนอีกแบบหนึ่งที่มันดูเป็นครีมเหนียวๆเหมือนแป้งอะครับที่เกาหลีเขาทำกันอะอันนี้คือผมลองแล้วนะแล้วก็ คุยกับอาจารย์ที่เป็นคนเกาหลีเลยอะเขาบอกว่าทำตัวเนี้ยแล้วผลเสียมันค่อนข้างเยอะ ก็คือโคนผมมันจะหักนะครับมันไม่ได้ขึ้นสูงอ่าหมายถึงว่ามันไม่ได้ยกขึ้นสูงจริงเหมือนในคลิปที่เราเห็นเพราะว่าพอเขาทำเสร็จแล้วอ่ะเขาก็มาไดยกโคนอีกทีนึงแล้วก็ตัดเป็นคลิปตอนจบให้เราดูว่าเออโคนมันพองขึ้น แต่ถ้าทำแบบนั้นนะผมหักแน่นอนเพราะผมทำแล้ว มันคือครีมตัวเดียวกันกับที่เราใช้ทำดาวเพิร์มให้ผมผู้ชาย แต่มันไม่เหมาะกับทำผมผู้หญิง ทีเนี้ยวันที่คุยกับอาจารย์ที่เป็นคนเกาหลีอะว่าอ้าวแล้วทำไม ผมผู้ชายทำได้ทำไมผมผู้ชายถึงใช้วิธีการ อ่ายกโคนหรือดาวเพิร์มที่เป็นครีมเหมือนแป้งได้เขาบอกว่า ก็เพราะผมผู้ชายสั้นแป๊บๆเดี๋ยวก็ตัดแล้ว คือเสียได้หักได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตัดแต่ผมผู้หญิงอะเวลามาทำตรงโคนผมเลยอะถ้ามันหักหรือมันขาดอะกว่าเขาจะเลี้ยงผมใหม่มันจะนานครับ แล้วของลูกค้าท่านเนี้ยทำมาแล้วรอบนี้น่าจะเกินรอบที่สี่แล้วไหมพี่ครับ
คืนแล้วค่ะ
เกินคือคือทำมาปีเกือบสองปีแล้วเพราะว่าเราวางยาลูกค้าเอาไว้ <laughs> ให้ลูกค้าถ้าคนแบนก็ต้องมาทำ
ติดใจ
ผมไม่มีหักไม่มีขาดนะครับวิธีนี้ เพราะถ้าหักหรือขาดอ่ะลูกค้าก็ไม่ทำต่อแน่นอน พอทำไปแล้วเนี่ยมันจะยกอยู่ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเข้าเดือนที่สี่เนี่ยลูกค้าจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบน ก็จะต้องเข้ามายกโคนใหม่ ทำอะไรก็ได้ที่ มันไม่ได้ทำให้ลูกค้าผมเสียมากครับไม่งั้นลูกค้าเขาจะไม่วนกลับมาหาเราเขาจะวนไปหาร้านอื่น นี้พอป้ายครีมทั่วแล้วก็ หาแสกจริงของลูกค้าก่อนนะครับ ของลูกค้าท่านเนี้ยเขาจะชอบเสยผมแล้วผมก็จะตกประมาณตรงนี้ อ่ะพอได้แสกแล้วก็ให้ทำซิกแซกนิ้วเอากล้องขึ้นมาอย่างนี้
เห็นอยู่
อ่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำยาตรงนี้นิดนึง นี่คือแสกจริงนะครับประมาณนี้แล้วก็ทำซิกแซกเลย เพื่อลด รอยแยกระหว่างผมสองฝั่ง เห็นชัดไหมในกล้องเห็นชัดปะ โอเค แล้วก็เริ่มวางแกนตั้งแต่ข้างล่าง ยกโคนเราจะไม่สามารถยกผมตรงขมับได้นะครับเราจะยกได้ประมาณตรงนี้ ก็คือดูง่ายๆผมที่งอกแล้วแทงลงเราจะยกไม่ขึ้นแต่ผมที่งอกแล้วแทงออกด้านข้างหรือผมข้างบนเนี่ยที่มันแทงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะยกได้ มิวถ่ายพี่ดิอย่างผมด้านข้างผมผู้ชายจะเห็นชัดครับตรงเนี้ยถ้ามันงอกแล้วแทงลงอย่างเงี้ยมันยกไม่ขึ้นนะต่อให้เราแกไปงัดมันก็ไม่ขึ้น จะยกได้แค่ผมตรงที่เป็นอย่างนี้ ที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่ป้ายน้ำยาไปทีละช่อแล้วก็วางแกนไปเลย แบบทำไปทีทีละแกนทีละแกนนะครับ ที่ผมป้ายน้ำยาไปก่อนแบบนี้เพราะว่า ให้ผมเขาโดนน้ำยาพร้อมกันตั้งแต่ตั้งแต่แรก คือน้ำยาตัวเนี้ยเวลาโดนเส้นผมอ่ะเขาก็จะไปทำ อ่าการตัดพันธะเพื่อให้ผมเนี่ยพร้อมที่จะดัด พอเราใส่ไปแล้วทั้งศีรษะแล้วเรามาใส่แกนนะผมเขาก็จะอ่อนตัว ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเราทำตั้งแต่แกนแรกอย่างผมทำช่อนี้ป้ายน้ำยาแล้วก็ใส่แกนแล้วก็มาทำช่อนี้กว่าจะไปถึงช่อสุดท้ายอ่ะช่อนี้โดนน้ำยาไปนานแล้ว ก็จะทำให้ผมอะยกตัวได้ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าตรงไหนที่รู้สึกว่ายังแห้งอยู่อ่ะเราก็เติมได้นิดหน่อย เติมแล้วก็หวีอย่าให้น้ำยากอง ข้อสำคัญเวลาวางแกนคืออย่าวางทับ แกนอ่ะผมที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่งั้นโคนจะแบน เนี่ยเวลาวางวางให้อยู่ไกลๆกับ กับช่อผมที่อยู่ด้านล่าง ไม่ไม่ไม่ให้อย่างเงี้ย ไม่ให้แกนนี้ไปทับโคนตรงนี้ แกนอันนี้ก็หาซื้อในเน็ตได้นะครับแต่ตอนที่ผมซื้ออะสมัยนั้นคือในบ้านเราอะยังไม่มีขาย ก็ซื้อมาจากจูโน่ที่เกาหลี แต่ตอนนี้ผมเห็นในเน็ตในในกลุ่มช่างทำผมอะเริ่มมีคนเอามาขายกันเยอะแล้ว ส่วนข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ วางแกนครบทั้งศีรษะแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จับเวลาทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ความร้อนไม่ต้องคุม อ่าไม่ต้องไม่ต้องเอาหมวกมาคุมไม่ต้องใช้อินฟราเรดมาเร่งไม่ต้องเข้าเครื่องอบไอน้ำนะครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ ใส่น้ำยาโกกได้เลย เอาน้ำยาโกกใส่กระบอกฉีดแล้วก็ฉีดลงไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องล้างน้ำยาตัวนี้ออกก่อนนะครับสามารถทำทับลงไปได้เลย นี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ล้างน้ำยาโกกออกแล้วเราก็บำรุงปกติไม่ได้มีการไดร์เพิ่มนะครับเป่าแห้งอย่างเดียว ก็จะเห็นว่าโคนผมมีการยกตัวขึ้นจากเดิมขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ไม่ได้ไดร์เพิ่มนะแต่ถ้าเวลาเห็นตามคลิปใน ไอ จี ของเกาหลีอะที่โคนมันยกสูงๆอะเขาไดร์เพิ่มนะครับ ถ้าไดร์เพิ่มมันก็จะสูงขึ้นอีก อันนี้คือเป่าแห้งอย่างเดียวเลย เนี่ยเวลาที่ลูกค้าไปเป่าแห้งที่บ้านก็จะได้แบบนี้ครับ